ช่วงสุดท้ายของชีพจรคนเมืองนะครับ เรา คุยกันเรื่องโรคเมลิออยด์นะครับ ก็มา2เบรกแล้วถึงขณะนี้ผมก็จะว่าท่านผู้ชมโดยทั่วไปน่าจะมีความรู้ความเข้าใจมากขึ้นแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าประเด็นอย่างที่อยากจะเรียนถามอาจารย์หมอนายแพทย์ Direk Limmathurotsakul เนี่ยนะครับ อาจารย์ภาควิชาสุขวิทยาเขตร้อนของคณะเวชศาสตร์เขตร้อนมหาวิทยาลัยมหิดลนะอาจารย์หมอ อย่างที่ผมเกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้คนที่มีโอกาสและถือว่าสุ่มเสี่ยงมากกว่าคนทั่วไปนะอย่างเช่นโรคเบาหวานอาจารย์ครับธาลัสซีเมีย
ครับ ครับ ครับ
นะฮะมีกลุ่มไหนอีกบ้างอาจารย์หมอที่มันเสี่ยงแล้วมันเสี่ยงยังไงฮะ
ครับก็กลุ่มที่เสี่ยงสูงสุดเลยนะครับอาจารย์ก็จะเป็นกลุ่มเบาหวานก่อนแน่ๆนะครับ
ครับ เบาหวานแล้วตอนนี้คนไทยเป็นเยอะด้วยอาจารย์หมอฮะเป็นเบาหวานเสร็จเดี๋ยวมันมีคณะตามมาเยอะแยะมากมายก่ายกองนะฮะ
เป็นด้วยใช่ครับ <laughs> ใช่ครับ
ก็สุ่มเสี่ยงที่จะเป็นเจ้าตัวนี้ด้วย
ถูกต้องครับ คือเหตุผลเพราะว่าคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยนะครับระบบภูมิคุ้มกันเขาจะน้อยลง
ครับ
นะครับเขาก็ติดเชื้ออื่นง่ายๆ
ครับ
อยู่แล้วนะครับบังเอิญว่าเชื้อเนี่ยมันแรง <laughs> เชื้อเมลิออยด์เนี่ยแรงเขาจะติดง่ายนะครับกลุ่มอื่นก็จะมีกลุ่มที่ เป็นโรคไตวายเรื้อรัง
ครับ
นะครับแล้วต้องล้างไตเป็นประจำกลุ่มนี้ก็จะติดโรคเมลิออยด์ง่ายนะครับกลุ่มคนไข้ที่เป็นโรคมะเร็ง นะครับแล้วได้ยาเคมีบำบัดก็จะติดง่ายขึ้น
ครับ แล้วทำไมกลุ่มนี้ถึงมีโอกาสติดง่ายคือภูมิมันลดต่ำลงเหรออาจารย์หมอหรือว่ายังไงฮะ
กลุ่มของทั้งสองกลุ่มนี้นะครับเม็ดเลือดขาวส่วนที่ทำหน้าที่จับเชื้อแบคทีเรียกินเนี่ยจะลดต่ำลง
ครับ อ๋อครับครับ
นะครับ ซึ่ง แต่มันเป็นความจริงอย่างหนึ่งที่โรคเอดส์ไม่ใช่ปัจจัยเสี่ยงของโรคเมลิออยด์
อ๋อเหรอฮะ
นะครับเพราะว่าโรคเอดส์เนี่ยส่วนที่เสียไปเนี่ยนะครับมักจะเสียเกี่ยวกับเชื้อรา
ครับ
เชื้อไวรัสนะครับก็จะติดเชื้อราขึ้นสมองพวกนั้นแต่จะไม่เสียทางด้านเมลิออยด์
ครับ อ๋อ
นะครับในขณะกลุ่มที่เสียทางฝั่งแบคทีเรียเนี่ยจะเป็นพวกเนี่ยแหละครับอาจารย์เบาหวานโรคไต
ครับ
กลุ่มที่ได้รับยาสเตียรอยด์เช่นพวกยาหม้อยาต้มยาชุดยาลูกกลอนแบบที่เราคุยกันเมื่อ
ครับ
พักที่แล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็กลุ่มทาลัสซีเมียกลุ่มนี้ก็เม็ดเลือดขาวก็จะ มี การทำงานที่น้อยลงเหมือนกันครับ
ครับ ครับวิธีป้องกันวิธีรักษา จะแบบ เฉพาะหน้าหรือแบบยั่งยืนระยะยาวเนี่ยทำไงอาจารย์หมอ
ครับจริงๆ เอาวิธีป้องกันก็จะเหมือนอย่างที่ว่าในคลิปที่แล้วนะครับว่า
ป้องกัน
สำคัญที่สุดอันที่หนึ่งคือการสัมผัสลดการสัมผัสดินและสัมผัสน้ำโดยตรง
ครับ
นะครับถ้าหากว่าเราต้องสัมผัสเช่นเราเป็นเกษตรกรเราก็ควรใส่อุปกรณ์ป้องกันให้ดีทั้งรองเท้าบูทถุงมือยาง
ถุงมือ
ครับถ้าเราอยู่กรุงเทพเราทำนาแต่สมมุติเราทำสวน
ครับ
เราก็ควรจะใส่ถุงมือให้เหมาะสมเช่นกันนะครับ
เพราะไม่รู้ว่าดินที่มันที่เราปลูกหรือว่าแม้แต่ปุ๋ยที่เรามาเนี่ยใช่ไหม
มันมาจากไหน
มาจากไหนก็ไม่รู้
ใช่ครับบางทีขนมาจากภาคอีสานทั้งนั้นก็มีนะครับอย่างที่สองคือเรื่องการรับประทานนะครับเรื่องหลักเหมือนกันว่าน้ำเนี่ยควรจะเป็นน้ำที่น้ำต้มสุกนะครับเราอย่าทานน้ำประปา
ครับครับ
น้ำบ่อน้ำบาดาลโดยที่ไม่ได้ต้มไม่ได้กรองนะครับ
อืม อืมที่น้ำที่ไม่มั่นใจทั้งหลายเนี่ย
น้ำที่ไม่มั่นใจทั้งหลายนะครับ
ครับ
ต้องบอกว่าน้ำประปาที่เป็นมาตามท่อของทาง บ้านนอกเนี่ยนะครับเราก็ไม่รู้ว่าในท่อมีอะไรบ้างหัวท่อสะอาดไหมเนี่ยนะครับอย่าเชื่อทันทีควรต้มก่อน
อ่า ครับ อืมอืมอืม ครับ อืมต้มก่อนอืม
นะครับกรองเนี่ยผมก็ยังไม่เชียร์นะอาจารย์
ครับ
เพราะว่าจากชีวิตจริงที่เราไปพบเนี่ยชาวบ้านเขาเนี่ยเครื่องกรองซื้อมายังไงเขาก็ตั้งไว้อย่างนั้นแหละอยู่อย่างนั้นแหละ
อืมมันก็อยู่อย่างนั้นแหละไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรนะเออ
ไม่เปลี่ยนไม่ล้างอาจารย์จากที่มันไว้กันเนี่ยมันกลายเป็นบ้านเชื้อแบคทีเรียไปแล้ว
ครับอืมอืมเพราะ
แล้วก็เป็นตัวปล่อยเชื้อแทน
เป็นที่อยู่เลยเป็นที่อยู่นะครับอืม
ใช่ครับ อันนั้นคือการป้องกัน
อืม
นะครับ เรื่องการ ดูแลตัวเองเนี่ยนะครับอาจารย์ผมอยากจะบอกว่าโรคนี้
อืม
ถึงเราจะพูดมันอันตรายร้ายแรงไงก็ตามเนี่ยแต่ผมไม่อยากให้ตื่นตระหนก
ครับ
ไม่อยากให้ชาวบ้านตื่นตระหนกว่าอุ๊ยไข้ไอสองแอะวิ่งไปหาหมอละจะเป็นเมลิออยด์ไหม
อืม อ๋อ โอ้ยนี่จะเป็นเมดิรอยหรือเปล่าใช่ไหมอาจารย์หมอก็ยิ่งบอกว่าตอนนี้คนเป็นกันเยอะแล้วก็ตายกันเยอะ
เมลิออยด์เปล่าอะไร ใช่ครับไม่ต้องตื่นตระหนกขนาดนั้นนะครับพยายาม
ไม่ต้องไปตื่นตระหนกขนาดนั้นอืมอืมครับ
เรื่องไม่สบายเนี่ยไม่ต้องกังวลทำเหมือนปกตินะครับถ้าเป็นไข้หวัดมีไข้ไอน้ำมูกทานน้ำเยอะๆนอนพักอยู่ที่บ้าน3วันไม่หายเสมหะแดงเสมหะเขียวค่อยไปหาหมอโรคหวัดอันนั้นก็โรคหวัดก็ว่ากันไป
อืม อืม อืมค่อยไปหาหมออ๋อ ครับ
นะครับนอกจากว่าถ้าหากว่ามีไข้สูงหอบเหนื่อยสงสัยปอดอักเสบไข้สูงช็อกอันนี้ก็ไปตามทางผมรู้อยู่แล้วว่าถ้าเป็นหนักขนาดนี้ยังไงก็ไปหาหมออยู่ดีนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลหมอดูแลท่านได้นะครับ
อืม อืม ครับ อืม
เพราะต้องผมก็กังวลอาจารย์เพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าคนรับเคเบิลเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนบ้าน <laughs> เป็นคนเมือง
ครับ อืมแล้วก็จะตื่นค่อนข้างเร็วนะ
นะครับ ก็จะตื่น ค่อนข้างจะตื่นกลัวนะครับจริงๆต้องบอกว่าคนฟังนะครับว่าถ้าท่านอยู่ในเมือง
ครับอืม ครับ
มีบ้านมีรถนะครับไม่ต้องกังวล
อืม
นะครับมันไม่ใช่โรคที่จะน่ากลัวสำหรับท่าน
ครับ
นะครับแต่ถ้าท่านมีญาติที่เป็นชาวนาจริงๆนะครับยังไม่มีเคเบิลดูอย่างเงี้ยนะครับช่วยเตือนเขาหน่อย
อืม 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 ที่อยู่นอกเมืองออกไปนะ
ที่อยู่นอกเมืองออกไปแล้วกลุ่มนี้แหละครับที่เป็นกลุ่มเสี่ยงแล้วกลุ่มนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยเวลาเขาไม่สบายเนี่ยนะครับเขารอจนหนัก
อืม ครับ อืมแล้วก็ไปหาหมออืมครับ
แล้วค่อยเหมารถมาหาหมอซึ่งเป็นกลุ่มที่ น่าสงสาร
ครับ
นะครับในขณะที่กลุ่มที่อยู่ในเมืองเนี่ยเราต้องเตือนก่อนว่าไม่ต้องตระหนก
อืม ครับแต่เป็นแล้วถ้ารักษาไม่หาย2-3
นะครับ
วันนี้ก็ต้องไปหาหมอเหมือนกันนะ
ก็ต้องไปหาหมอเหมือนกันนะครับหรือถ้าเป็นหนักก็ไปหาหมอตามปกตินะครับหมอดูแลท่านได้ไม่ต้องกลัวนะครับ
ครับ อืม ครับ เวลาไปหาหมอสมมุติว่าอาจจะได้รับเชื้อนี้มาเนี่ย
ครับ
วิธีการรักษายังไงอาจารย์หมอ
วิธีการรักษาเนี่ยนะครับใช้ยาปฏิชีวนะ
ครับ อืม
เป็นหลักนะครับซึ่งยาปฏิชีวนะสำหรับโรคเมลิออยด์เนี่ยนะครับอาจารย์
ครับ อืม
มันจะเป็นยาปฏิชีวนะที่ต้องใช้เฉพาะสำหรับโรคนี้นะครับยาปฏิชีวนะพื้นฐานเนี่ย
อืม ครับ
จะไม่มีผลเอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่อืม
นะครับอย่างเช่นเพนิซิลลินอาจารย์เคยได้ยินใช้กันมานานก็ยังใช้ได้อยู่สำหรับโรคหลายๆโรคนะครับ
ครับ อ่า ครับ
เอาไม่อยู่แต่ไม่ใช่โรคนี้โรคนี้เนี่ยต้องใช้ยาแรงพอสมควรแต่ไม่ต้องกลัวว่าหมอทางภาคหมอภาคอีสานเนี่ยกับหมอทั่วไปเนี่ยรู้ดีนะครับถ้าอาการเหมือนเนี่ยเขาให้เลยเขาไม่รอนะครับแล้วก็ถ้าเป็นเนี่ยก็ต้องฉีดยาอย่างน้อย2อาทิตย์
แต่ไม่ใช่โรคนี้ อ่า ครับ อืม ครับ อืมครับ
นอนฉีดยาไว้นะครับ2อาทิตย์อย่างน้อย
ครับ
สักครึ่งหนึ่งก็อาจจะต้องฉีดถึงสักเดือนหนึ่งถ้ายังรอดอยู่นะครับถ้ายังรอด
อืม ถ้ายังรอดอยู่
อยู่นะครับต้องฉีดจนหายดี
ครับ
แล้วก็พอฉีดจนหายดีแล้วเนี่ยก็คือครึ่งที่รอดนะครับก็ต้องกินยาต่อเนื่องไปอีก5เดือน
อืม ครับ
กินทุกวันเช้าเย็นไปอีก5เดือนเพื่อฆ่าเชื้อที่ยังค้างอยู่ในร่างกายออกให้หมด
อืม ครับ
นะครับซึ่งการรักษาเนี่ย
อืม
ทั้งเสี่ยงตาย
ครับ
ครึ่งหนึ่งรักษาดีสุดยังไงก็ยังเสียชีวิตได้อยู่นะครับแล้วก็ต้องกินยาต่อเนื่องเพื่อฆ่าเชื้อไม่ให้โรคกลับมาเป็นซ้ำอีกซึ่งเหนื่อย
อืม ครับที่ว่า 40%หรืออาจจะมากกว่า 40%เนี่ยเป็นเพราะว่าเป็นเยอะแล้วค่อยมาหาหมอหรือเปล่าอาจารย์หมอหรือว่าความรุนแรงของเจ้าเมลิออยด์เนี่ยมันทำให้คนเสียชีวิตถึง 40%
ผมว่าเป็นหลายๆปัจจัย
หลายปัจจัย
นะครับหนึ่งความรุนแรงของเชื้อเอง
ครับ
โดยตรงด้วยนะครับเพราะถ้าเราเทียบเชื้อเมลิออยด์กับการติดเชื้อในกระแสเลือดตัวอื่นๆนะครับ
อืม อืม
ติดเชื้อในกระแสเลือดตัวอื่นที่พบได้บ่อยๆเนี่ยก็เช่นอีโคไลอาจารย์คงเคยได้ยินเชื้ออีโคไลก็ติดเชื้อในกระแสเลือดได้
ครับอีโคไลใช่อืม ครับ
เชื้อสแตฟไม่แน่ใจอาจารย์เคยผ่านไหมก็ติดเชื้อในกระแสเลือดได้
อืม อืม ครับ
พวกนี้ติดเชื้อในกระแสเลือดเนี่ยจะตายประมาณที่ 40%
อืม
30% แต่ถ้าเมลิออยด์ติดเข้าเลือดเลยนะครับอาจารย์ถ้าเข้าเลือดเลยเนี่ยตายประมาณ
ครับ
60%
อ๋อเหรอฮะ
เทียบกับเชื้อตัวอื่นเนี่ยก็แรงกว่าอันที่1
ครับ
2บ้านเราเนี่ยนะครับชาวบ้านจริงๆที่เขาเป็นกลุ่มเสี่ยงบ้านนอกจริงๆเนี่ยนะครับที่ไม่ได้อยู่ในเมืองเนี่ยที่อยู่ตามชนบทจริงๆเนี่ยเขาก็จะเป็นอย่างที่อาจารย์ว่ารอจนหนักก่อนแล้วค่อยมา
อืม อืมอืม
นะครับพอมาแล้วเนี่ยการติดเชื้อพอมันรุนแรงไปแล้วอวัยวะเริ่มแย่เนี่ยเขาก็จะฟื้นได้ช้ากว่านะครับอย่างที่3ต้องยอมรับว่าระบบสาธารณสุขเราเนี่ยดีที่สุดเท่าที่เราได้แล้วเนี่ยแต่ถ้าเทียบกับประเทศพัฒนาแล้วเช่นอังกฤษ
ครับ อืม ครับ
อเมริกา
อืม
ออสเตรเลียเนี่ย
ครับ
ความพร้อมของเครื่องมือความพร้อมของกำลังพล
อืม
เนี่ยยังน้อยกว่าเขาเราใช้ยาตัวเดียวกันนะครับ
ครับ
ยาเนี่ยตัวเดียวกันเลยแต่ว่าความพร้อมของห้อง
ตัวเดียวกันอืม
ICU
อืม
ปริมาณพยาบาลที่เพียงพอ
ครับ
เนี่ยเป็นปัจจัยหลักเลยในการรักษาโรคติดเชื้อที่อาการคนไข้ช็อกให้กลับมาดีได้
อืม ครับ ครับแต่ว่าปัจจัยอย่างอื่นเช่นความพร้อมก็ดีหรือว่าบุคลากรหรือโรงพยาบาลที่พร้อมที่จะให้การดูแลเยียวยาเบื้องต้นเนี่ยเราพร้อมอยู่แล้วใช่ไหม
นะครับ ดีที่สุดเท่าที่แล้วใช่ครับ
ครับในต่างจังหวัดก็เหมือนกับในกรุงเทพใช่ไหมอาจารย์หมอ
ใช่ครับผมค่อนข้างกล้าพูดได้ว่าต่างจังหวัดเนี่ยเราก็ทำดีที่สุดในทุกโรงพยาบาลจังหวัดทุกโรงพยาบาลจังหวัดเนี่ยมีหมอที่ดูแลเรื่องโรคติดเชื้อ
อืม ครับ อืม ครับ
มียาปฏิชีวนะที่เหมาะสม
อืมอืม
มีห้องปฏิบัติการที่สามารถวินิจฉัยโรคนี้ได้ดี
ครับเพราะฉะนั้นก็มั่นใจบุคลากรทางการแพทย์ของเราได้ไม่พอเป็นแล้วไม่จำเป็นต้องรีบเข้ามาในกรุงเทพหวังว่าหมอกรุงเทพจะรักษาได้เก่งกว่า
นะครับ ได้ ถูกต้องครับ โอ้ไม่จำเป็นเลยไม่จำเป็นเลย ไม่จำเป็นเลยครับ
ไม่จำเป็นนะฮะอาจารย์หมอครับ
ใช่ครับ
อาจารย์หมอนอกจากในบ้านเราที่อีสานแล้วเนี่ยเรียนอาจารย์หมอว่าออสเตรเลีย
ครับ
ก็เยอะใช่ไหมฮะ
ครับ
ภูมิภาคในนี้เนี่ยภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนเนี่ยก็มีอยู่หลายจุดเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ
มันทำไมมันเฉพาะเจาะจงแถวฝั่งนี้มัน แพร่ข้ามภูมิภาคข้ามถิ่นไปได้ไหมอาจารย์หมอ
มัน ต้องบอกว่าโลกนี้เนี่ยนะครับจริงๆเขาคาดว่ามันอยู่กับดินกับน้ำของโลกใบนี้เนี่ยนะครับอย่างน้อยก็น่าจะสักประมาณแสนปีละ
อืม อืมอืมอืม แสนปีละอ่า
นะครับอาจารย์เพราะจริงๆเนี่ยเขาพิสูจน์กันแล้วว่าทำไมมันถึงเป็นเยอะสุดตอนเหนือของออสเตรเลียกับ
ครับ อืม
ภาคอีสานของเราเนี่ยนะครับอาจารย์
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับอาจารย์สองอันเนี้ยเมื่อก่อนมันเดินเชื่อมกันได้
อืมอืม
อาจารย์จะ
ถ้าใครดู ย้อนกลับไปดูสารคดีในอดีตนะฮะครับอืม
ใช่ครับ ภูมิศาสตร์จริงๆเนี่ยเมื่อก่อนโลกมันเชื่อมเป็นใบเดียว
ครับ
และสองตรงเนี้ยมันติดกันแล้วเขาค่อยๆแยกออกไป
อืมอืมอืม ครับ
นะครับ
อืม
แล้วเราก็พบว่าจริงๆเนี่ยดินที่ไปทางฝั่ง ทางทั้งแอฟริกาแล้วก็ อเมริกาใต้นะครับเม็กซิโก
อืม
บราซิล
ครับ
ทางไนจีเรีย ไอวอรี่โคสต์มาดากัสการ์เซาท์แอฟริกาอินเดียก็มีโรคนี้อยู่เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่า
อืม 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 ครับ
เราคาดว่า1อาจจะไม่เยอะเท่าเรา2เราจริงๆต้องบอกว่าประเทศเราเนี่ยนะครับเจริญเยอะกว่าประเทศทางกลุ่มโน้นพอสมควร
อืมอืม
นะครับพัฒนาทางการแพทย์ห้องปฏิบัติการเราดีกว่าเขา
ครับ ครับ
เราดีกว่าอินเดียเราดีกว่าแอฟริกาเราดีกว่าอเมริกาใต้หลายๆประเทศ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย บางที่เนี่ยเขาน่าจะมีเชื้อนี้เยอะเหมือนกันเพียงแต่ว่าเขายังไม่สามารถวินิจฉัยได้ถูกต้อง
ครับ อืมอาจจะไปรวมอยู่ในกับกลุ่มโรคอื่นหรือ
เขาก็จะ ตายไม่ทราบสาเหตุ
ตามไม่ทราบสาเหตุอ๋อครับซึ่งก็มีความเป็นไปได้ใช่ไหมอาจารย์หมอ
ตายไม่ทราบสาเหตุไป มีความเป็นไปได้สูงอยู่ครับ
อืม
ดังนั้นเราก็จึงคาดหวังว่าเราก็ทำวิจัยทั้งระดับประเทศ
ครับ
เราก็พยายามช่วยเหลือที่อื่นในโลกเหมือนกัน
อืมครับอาจารย์หมออย่างในส่วนของคณะเวชศาสตร์เขตร้อนเนี่ยเราก็ไปมีบทบาทหรือไปศึกษาเรื่องพวกนี้อย่างไงนะ
ครับ เรามีองค์กรวิจัยทั้งของตัวเราเอง
อืม
นะครับและเราก็พยายามร่วมมือกับองค์กรวิจัยระดับโลกหลายๆอันทั้ง
ครับ
CDC
อืม
ของอเมริกานะครับ
ครับ
มูลนิธิวิจัยหลัก Wellcome Trust ของทางอังกฤษนะครับแล้วก็เราก็ พยายามพัฒนางานวิจัยที่มีคุณภาพสูง
อืม
นะครับที่สามารถตอบโจทย์ของประชาชนที่ต้องการ
ครับ
หรือของ ทางกระทรวงสาธารณสุขในแต่ละประเทศที่เขาต้องการเพื่อแก้ไขปัญหาของเขา
อืม
นะครับแล้วก็เราก็พยายามให้ความรู้ที่เหมาะสมเพื่อพัฒนาหรือเพื่อเปลี่ยนนโยบาย
ครับ
เพื่อให้เกิดขึ้นได้
อืม
ระดับโลกเราก็เข้าไปในหน่วยงานต่างๆในระดับประเทศเราก็พยายามทำสิ่งที่เรียกว่าเอางานวิจัยลงมาจากบนหิ้งนะครับอาจารย์
อ๋ออ๋อครับ
เพราะว่าบางครั้งอาจารย์คงเคยได้ยินบ่อยว่าคนทำวิจัยนักวิจัยทำเสร็จก็ตั้งไว้บนหิ้งไม่มีใครดู
อืม ครับ
นะครับอย่าง
อืมมันจะเกิดผลได้ก็คือต้องมีคนเอาลงมาปฏิบัติอืม
ลงมาใช่ครับเพื่อให้มันไปสื่อถึงจริงๆนะครับเหมือนอย่างผมจริงๆผมก็เป็นนักวิจัยนะอาจารย์แต่ผมอาจจะนอกกรอบไปหน่อย
ครับ อืม ครับ
ผมทำ Facebook นี้
อ่า
ทำเว็บไซต์นะครับ
ครับ
แล้วก็บางครั้งเราก็จะพยายาม
แต่มันก็ร่วมสมัยมากเพราะว่าถ้าให้ปล่อยมันอยู่บนหิ้งอย่างเดิมแล้วไม่มีใครมานั่งทำนะแต่พอเริ่มเข้าไปศึกษาเริ่มเข้าไปทำเรื่องนี้ก็มีคนสนใจมากขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์
อย่างน้อยตอนนี้ถ้าใครสงสัยหรือว่าอาจจะมีญาติที่เป็นเจ้าโรคตัวนี้เมลิออยก็สามารถจะคลิกเข้าไปหาเป็นองค์ความรู้ถึงองค์ความรู้ได้แล้วจากเดิมไม่รู้จะไปหาที่ไหนไม่รู้จะทำยังไงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่
มีอะไรทิ้งท้ายครับอาจารย์หมอสำหรับโรคเมลิออยด์ที่ว่าเนี่ยอาจารย์หมอครับ
ครับก็ผมอยากจะ ฝากถึงทางบ้านนิดนึงนะครับว่าขอย้ำในสิ่งที่พูดไปแล้วว่าถ้า
ครับ อืม
ท่านอยู่บ้านนะครับทำด้วยปูนมีน้ำประปา
อืม
มีคลอรีนใช้เนี่ยนะครับไม่ต้องตกใจนะครับมันไม่ใช่โรคใหม่อะไรแต่มันเป็นโรคที่อยู่คู่ประเทศไทยมานานละ
ครับ อืม อืม
ตายกันทุกปีปีละพัน
ครับ
นะครับแต่เราคาดหวังว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันบอกต่อ
อืม
ให้ถึงคนที่เขาเสี่ยงจริงๆ
ครับ
คนที่เป็นชาวนาที่เขายังลงนาเท้าเปล่ามือเปล่าโดยที่ไม่รู้จักโรคนี้ไม่ได้ป้องกันให้เขาได้รู้จักว่าในดินในน้ำของเขาเนี่ยมันอาจจะมีเชื้อตัวนี้อยู่คุณควรจะใส่ถุงมือใส่รองเท้าบูทถ้ายังหาอันไหนไม่เหมาะสมไปลองหาดูว่าใส่แบบรัด
อืม ครับ อืม ครับ
ข้อเท้าได้รัดเท้าได้เพื่อให้ป้องกัน
อืม
ทานน้ำต้มสุก
ครับ
นะครับอย่าดื่มน้ำโดยที่ไม่ต้มเพื่อลดอัตราการเสี่ยงของโรคนี้ลง
อืม ครับ
เราคาดหวังว่าถ้าทุกคนป้องกันได้ดี
อืม
นะครับอัตราการเสียชีวิตก็จะน้อยลงน้อยลงซึ่งก็จะทำให้ประเทศเราไม่เสียบุคลากรที่สำคัญในประเทศไปจากโรคที่ป้องกันได้ครับ
ครับ ครับ เราก็เชื่อแล้วก็คาดหวังนะอาจารย์หมอถึงวันหนึ่งเนี่ยสถิติการเสียชีวิตจากโรคนี้จะลดน้อยถอยลงนะแต่ว่าก็อย่างที่อาจารย์หมอพยายามอธิบายนี่แหละก็คือว่า
ใช่
ภาคส่วนอื่นก็ต้องช่วยกันด้วยนะแล้วก็การขับเคลื่อนของภาครัฐเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะ
ใช่ ครับ ใช่ครับ
อาจารย์หมอสุดท้ายเลยโรคนี้มันติดต่อจากคนสู่คนได้ไหม
ไม่เลยครับ
ไม่เลยนะ
ไม่เลย
อ๋อ
นะครับเป็นโรคของตัวใครตัวมัน
ครับไม่เกี่ยวกันเลยนะเพราะ
ตัวใครตัวมันจริงๆเลยนะครับ และจึงเป็นโรคเป็นสาเหตุหนึ่งที่มันไม่ดังใจเพราะมันไม่ติดต่อจากคนสู่คนมันเลยไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่แต่มันเป็นโรคของตัวใครตัวมันจานดูแลตัวเองดีจานไม่ติด
อ๋อ ครับ อืม อ่า
แต่ถ้า
ถึงแม้จะอยู่ใกล้อีกคนหนึ่งซึ่งเป็นก็ไม่ติดนะฮะอ๋อครับครับเอานะครับจะได้สบายใจกันได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับว่าโรคอย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราสามารถที่ลดสถิติลดยอดการสูญเสียได้เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับเราไม่มีคนเสียชีวิตด้วยโรคนี้เลยแม้แต่คนเดียวถึงแม้มันจะเป็นเรื่องยากแต่ว่าเราก็ได้แต่หวังนะครับว่าสักวันหนึ่งมันน่าจะเกิดขึ้นได้นะครับนี่ก็คือเรื่องราวนะครับวันนี้เรามีความรู้ความเข้าใจรวมไปจนกระทั่งถึงวิธีป้องกันวิธีการรักษานะครับโรคเมลิออยด์เนี่ยนะครับหรือว่าไข้ดินในก่อนหน้านี้เรียกไข้ดินแล้วว่าไข้ตายนะฮะบางคนเรียกอย่างนั้นนะครับขอบพระคุณอาจารย์หมอนะครับนายแพทย์
อ่า ก็ไม่ติดใช่ครับ ครับ
Direk Limmathurotsakul นะครับอาจารย์ภาควิชาสุขวิทยาเขตร้อนคณะวิทยาศาสตร์เขตร้อนของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับขอบคุณอาจารย์หมอครับ
ครับอาจารย์ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับขอบคุณ
ครับครับ เวลาหมดแล้วครับท่านผู้ชมครับ ผมและทีมงานนะครับรวมทั้งอาจารย์หมอดิเรกครับลาท่านผู้ชมไปพร้อมกันนะครับแล้วอย่าลืมกลับมาติดตามเรื่องดีๆสาระดีๆนะครับผ่านทางรายการชีพจรคนเมืองครับแบงคอกทีวีแล้วก็จานดำช่องที่ 25 R Channel ของ MCOT Network นะครับลาท่านผู้ชมไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ